มือปราบสิบทิศภาค2ด่านอัปยศ ตอนที่ 29 ตี 5:30พางรีบปลุกเดือนและลูกจากนั้นก็เก็บข้าวของเงินทองใส่ปิกอัพจนเต็มเร่งให้เดือนขับรถไปจากด่านแม่สองในเวลาเกือบ6 โมงเช้า นั่น แสดงว่าโกพางชักธงรบกับสามเสือด้วยความแค้นเข้าให้แล้ว เมื่อลูกเมียไปแล้วหมดห่วงบ่วงใยเขารีบปิดร้านโดยที่ไม่ยอมปัดกวาดจัดข้าวของใดๆทั้งสิ้น แหลกเหลวอย่างไรก็ปล่อยให้คงสภาพเดิมเช่นนั้น ครึ่งชั่วโมงต่อมา พางอยู่ในชุดรัดกุมมาโผล่ที่บ้านของสางจันทร์ซึ่งตะวันฉายแสงพอดีขับไล่อากาศที่เย็นเยียบของต้นฤดูหนาวไปหมด สางจันทร์แปลกใจเป็นอย่างมากแต่ไหนแต่ไรโกผังไม่เคยมาถึงบ้านสักครั้งแม้จะรู้จักมักคุ้นเพียงใดก็ตาม ทั้งสองคุยกันกลางเตินโดยมีเพียงน้ำชาและถ้วยจิบแก้หนาว พางเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ถูกกระทำให้สั่งจันฟัง ตบท้ายด้วยว่าเราปิดร้านจนกว่าจะล้มไอ้พวกข้าราชการชั่วพวกนี้ให้หมดถ้าล้มไม่ได้เราก็จะไม่เปิดอีกเลย สั่งจันถอนใจ ข้าสังหรณ์ใจว่าเองก็หนานทวนจะต้องเจอภัยพิบัติก็เจอจริงๆด้วยแต่เองเบาหน่อยนะพาง หมายความว่ายังไงใช่ ทวนมันถูกตำรวจลูกน้องของร้อยตำรวจเอกคมไล่ฆ่าปิดปากแต่มาไล่เมียมารับเคราะห์แทนตอนนี้ศพตั้งรอทวนมันอยู่3 คืนข้าไปร่วมทำบุญศพ2 คืนมาแล้วหนานทวนตอนนี้ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงหางั้นเราไปค้นหาทวนกันไหมสางเพราะเราก็อยู่ไม่ได้แล้วไฟแค้นมันแน่นอกต้องขจัดข้าราชการชั่วสามเหล่านี่ให้ได้แต่ถ้านายกลัวหรือไม่ไปเราไปคนเดียวก็ได้ เฮ้ยไปก็ไปด้วยกันสิวะคนอย่างข้ารักเพื่อนเว้ยที่สำคัญข้าเกลียดตำรวจชั่วด้วย เย็นวันนี้ที่โรงพัก พลตำรวจอุดรกับพลตำรวจชันตาลีตาเหลือกขึ้นมาบนโรงพักเพราะถูกวอเรียกตัวเนื่องจากมีโทรศัพท์ถึงทั้งสองคนด่วนที่สุด เร็ว ดอนชันเขารอพูดกับเองสองคน สิบเวรชั้นยศในดาบยื่นส่งหูโทรศัพท์ให้อุดรคว้ามากรอกเสียงลงไปทันที ฮัลโหลผมอุดรพูดครับ เสียงดังลั่นเข้ามาข้าหินเว้ยเมื่อกี้ผู้ใหญ่ทวนมาข้าจึงรีบมาโทรตามที่พวกเองให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ไอ้คมไปไหนวะ ไม่อยู่ผู้ใหญ่ทวนมาแน่นะพี่หินเห็นกระตาไหมโธ่ข้าไม่ใช่คนตาบอดนี่วะเอาละเอาละประเดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวก่อนทำไมเมื่อกี้มีคนรับบอกว่าที่นี่โรงพักวะ อ๋อโรงพักผ่อนไงเขาบริการโทรศัพท์เก็บเงินไง ยังไงข้าไม่เข้าใจว่าเอาหน้าพี่หินประเดี๋ยวเราไปแทงไฮโลด้วยกันพี่มีเขาหรือเปล่าล่ะ มีนิดหน่อยพวกเองก็มีเอามาด้วยสิคืนนี้คืนที่สี่แล้วผู้ใหญ่ทวนโผล่มาก็ดีมันได้รับบาดเจ็บถูกยิงสองแห่งว่าแต่ไม่ตายเหรอเดินเหินได้สะดวกไหม ได้แล้วแผลหายสนิทเกือบเป็นปกติแต่ข้ายังไม่ได้ไปดูถ้าพวกเองอยากรู้เรื่องก็มาเร็วๆสิ เอาละเอาละผมจะไปเดี๋ยวนี้เลยนี่พี่หิน ให้ข้าเตรียมไก่พื้นเมืองต้มข่าใช่ไหมวะพวกเองเอาเหล้าแดงมาด้วยก็ดีนะคืนนี้ล่อเหล้ากันแล้วก็ไปแทงไฮโลจากนั้นก็จีบสาวข้าจะเตรียมการรอก็แล้วกัน พี่หินอย่าพูดดังไปนะ พลอุดรรีบกำชับทำไมวะ หินถามทันทีอย่างแปลกใจเอาหน้าผมบอกอย่าพูดก็อย่าพูดทีเงียบๆไว้เป็นดีที่สุดเข้าใจไหมล่ะ ว่าเท่านี้ละ อุดรรีบวางหูเดินเป็นวิ่งลงจากชั้นบนโรงพักชันตามติดแล้วก็ต้องชะงักเมื่อพันตำรวจโทโยธินรออยู่ที่บันไดชั้นล่างสุด หินโทรมาใช่ไหมวะใช่ครับผมคุยกันหน่อย สารวัตรใหญ่โยธินเดินนำเข้าไปใต้ถุนโรงพักและเข้าไปในห้องทำงานเมื่อนั่งกันเรียบร้อยอุดรรีบรายงาน ผู้ใหญ่ทวนมาแล้วครับได้รับบาดเจ็บสองแห่งแต่แผลหายสนิทแห้งสนิทแล้วล่ะครับเหรอหินบอกหรือไหมว่ามันมากับใครผมไม่ได้ถามครับเพราะผมจะต้องรีบเข้าไปนี่ก็มืดสนิทแล้วนั่นสิอัวถึงได้เป็นห่วงหรือไงกลัวไอ้ผู้ใหญ่ทวนมันจะมีใครมาด้วยเช่นตำรวจหน่วยอื่นอะไรทำนองนั้นจะทำให้ลือทำงานไม่สะดวกเข้าใจไหมล่ะเข้าใจครับผมฉะนั้นผมขอให้ท่านวางแผนให้ด้วยยังไงแล้วคืนนี้ผมจะต้องจัดการให้ได้ก่อนที่มันจะทันตั้งตัวครับแน่นอนประเดี๋ยวอ้วจะบอกแผนการให้ลือสองคนไปจัดการแต่ลือสองคนสังเกตให้ดีว่าทำไมผู้ใหญ่ทวนไม่มาแจ้งความที่โรงพักเราเอาผิดกับลือทั้งสองทำไมหายไปตั้งหลายวัน ครับผมก็สงสัยเหมือนกัน ลือไปหาข่าวมาให้ได้แล้วก็จัดการขั้นเด็ดขาดอย่าให้พลาดอีกเป็นอันขาดล่ะ ครับผม ถ้าคมมาอ้วจะให้ไปสมทบทีหลัง จากนั้นพันตำรวจโทโยธินก็วางแผนเป็นฉากๆให้พลตำรวจทั้งสองไปฆ่าปิดปากผู้ใหญ่ทวนแห่งบ้านห้วยดินแดงเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกพลาดมาลัยรับเคราะห์แทนส่วนผู้ใหญ่ทวนบาดเจ็บหายตัวไปหลายวัน ผู้ใหญ่ทวนน้ำตาคลอหน่วยเมื่อไหว้โลงศพมาลัยพร้อมทั้งจุดธูปเทียนจึงไปยืนนิ่งงันมือเกาะโลงศพค่อนไปทางศีรษะ พึมพำระคนสะอื้นเบาๆมาลายเอ็งจงสู่สุคติเถอะข้าจะแก้แค้นให้เอ็งรับรองคนที่ทำเองจะต้องถูกประหารชีวิตแน่ในเร็วๆนี้แหละเกิดชาติหน้าฉันใดเรามาเป็นคู่ผัวตัวเมียกันอีกเอ็งต้องไม่เป็นหมันจนทำให้เอ็งต้องอายุสั้นแบบนี้ ข้าขอให้เอ็งช่วยข้าในการกำจัดคนชั่วให้สำเร็จด้วยเถอะไม่เช่นนั้นข้าอาจจะถูกพวกมันกำจัดความจริงข้ารักเอ็งนะมาลัยเพียงแต่ข้าอยากได้โลกเรื่องร้ายมันถึงได้เกิดขึ้นแบบนี้เท่านี้ก่อนข้าเพิ่งมาจำต้องพูดคุยกับทุกๆคนโดยเฉพาะหลวงพ่อบุญมา ผู้ใหญ่ทวนปาดน้ำตาถอนใจลึกๆแล้วก็ขยับคลานเข้าไปตรงหน้าพระบุญมาซึ่งนั่งเป็นเจ้าภาพเช้ายันเย็นและก็ยันถึงดึกดื่นเนื่องจากไม่มีเจ้าภาพนั่นเอง ทวนกราบอีกครั้งทั้งที่ก็กราบไม่รู้กี่ครั้งแล้วนับแต่โผล่หน้ามาเพียงแต่ยังไม่ได้มาพูดคุยเป็นทางการเท่านั้นเนื่องจากคนโน้นทักคนนี้ถามชุลมุนวุ่นวายกันไปหมด ผมกราบขอบพระคุณตุ๊ลุงที่เป็นเจ้าภาพแทนผม ไม่เป็นไร นี่ข้าก็ชาวบ้านประชุมกันแล้วว่าจะรอเองแค่7 วันแต่นี่มาแล้วก็ต้องพูดกันเสียเลยว่าจะไว้ถึง7 วันไหม ไม่ละครับพรุ่งนี้เผาเลยอ้าวทำไมมาถึงก็เผาเลยละวะหนานทวน เจ้าอาวาสบุญมาถามขึ้นซึ่งผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านอาวุโสที่นั่งฟังอยู่ต่างก็เงี่ยหูฟังคำตอบจากทวน ผมอยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยคนร้ายมาจ้องจะฆ่าผมแน่เพราะงั้นต้องรีบทำการเผาไม่เช่นนั้นโต๊ะลุงจะลำบากจัดงานศพมาลัยเสร็จต่องานศพผมอีกผมพูดตรงๆอย่างนี้แหละครับ ข้าเข้าใจดีงั้นก็คงเอาตามที่เองว่าและนานเอ้ยพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ไม่เป็นไรคนเราพร้อมอยู่แล้วแต่งดากันคืนนี้เลยพรุ่งนี้เผา สิ้นเสียงของเจ้าอาวาสผู้มีหน้าที่แต่งดาในแผนกต่างๆก็ล่าถอยไปจัดการทันทีโดยเฉพาะแผนกอาหารการกินและแผนกเผาหรือฌาปนกิจศพ จากนั้นผู้นำหมู่บ้านรุมถามเรื่องราวต่างๆทวนตอบคำถามแทบไม่ทันเช่นที่มาถึงตอนหัวค่ำแต่ทวนไม่เอ่ยว่าตำรวจเป็นคนทำแต่ระบุชัดว่าเป็นคนร้าย เวลาผ่านไปกระทั่งพิธีสวดเสร็จ เจ้าอาวาสกลับไปจำวัด ผู้คนร่อยหรอ วงไฮโลกลับครึกครื้นหลายวงที่ป่ากล้วยหลังบ้าน หินเข้ามากระซิบบอกแก่ทวน ดึกแล้วผู้ใหญ่เข้านอนเถอะนั่งเด่นแบบนี้เป็นเป้าพวกมันนะ ผู้ใหญ่ทวนถอนใจเฮือกใหญ่ข้าคงหลับไม่ลงว่าหินยิ่งห้องนอนของข้าไม่มีมาลัยด้วย อ้าวผู้ใหญ่ไม่หลับนอนพักผ่อนไม่ได้นะพรุ่งนี้ก็จะนำศพพี่มาลัยไปเผาเป็นงานใหญ่ผู้คนมากถ้าไม่ได้รับการพักผ่อนผู้ใหญ่จะเป็นลมหน้ามืดนะจะบอกให้ ข้านอนไม่หลับหรอกงั้นเอางี้ไปพักผ่อนบ้านข้าสัก 2-3 ชั่วโมงก็ยังดีตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่นดีกว่านั่งทางตาแบบนี้อีกอย่างนะผู้ใหญ่อยู่เงียบเป็นเป้าพวกมันเกิดเผลอเดินออกจากที่สว่างสว่างไปที่มืดพวกมันแอบยิงเข้าให้ ข้าเชื่อว่าเวลานี้ตำรวจที่ต้องการข้าปิดปากผู้ใหญ่นะต้องป่วนเปลี่ยนอยู่แถวๆนี้แหละเพราะถ้าผู้ใหญ่ยังอยู่พวกมันต้องเสร็จแน่ถ้างั้นมันจ้องเก็บแน่นอนเชื่อข้าเหอะ เรื่องนี้ข้าก็คิดตลอดเวลาเองน่ะรอบคอบดีหิน ทวนตบไหล่รุ่นน้อง งั้นไปบ้านข้าเถอะ ไปทำไมวะหลบฉากไงข้าสังหรณ์ใจนะว่าพวกมันจะต้องปะปนอยู่กับพวกเล่นไฮโลแน่ๆดูๆแล้วแปลกหน้าทั้งนั้นเหรอแล้วยังไงอีกหลบฉากไปอยู่บ้านข้าสิพวกมันคาดไม่ถึงหรอกนี่ผู้ใหญ่ญาติอีหมอยเมียข้ามาจากด่านแม่สองมันพูดเรื่องตำรวจตม.และศุลกากรที่นั่นจ้างคนทำลายร้านโกผังอะไรก็ไม่รู้เห็นมีชื่อทวนสั่งจันอะไรพวกเนี้ยชื่อเหมือนผู้ใหญ่นะหาเรื่องเป็นยังไงไหนเล่ามาสิ ข้าฟังไม่เข้าใจจะให้ดีผู้ใหญ่ไปบ้านข้าเถอะอีมอยเมียข้ามันฟังเข้าใจ เฮ้ยงั้นก็ไปกันข้าอยากจะรู้ ผู้ใหญ่ทวนรีบลุกทันทีทั้งที่ก่อนหน้านั้นยังนั่งนิ่งหินชวนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลุกไม่ว่าจะไปที่ไหนๆแม้แต่เข้าห้องนอนตนเอง หินลุกตามทั้งสองเหลียวซ้ายแลขวาและก็ลัดเลาะออกทางประตูหลังบ้านเพราะประตูหน้าบ้านมีคนเดินเข้าเดินออกหนาตาซึ่งเป็นคนบ้านอื่นและก็บ้านเดียวกัน ทวนระวังตัวเต็มที่หูไวตาไวโดยเฉพาะคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักเขาจะเลี่ยงไปไกลๆกระทั่งพ้นประตูหลังออกมาบริเวณนั้นเป็นตรอกเล็กๆเดินไปไม่ไกลก็จะถึงบ้านของหินต้นช้ำฉาขึ้นร่มครึ้มแสงไฟในงานศพสาดส่องมาสลัวสลัว หินเดินนำหน้าและก็เอ่ยเบาๆประเดี๋ยวเราต้มไก่กินกันนะ ฉับพลันนั้นเงาร่างสองเงาที่แอบอยู่ติดรั้วขัดแตะซึ่งนิ่งงันคล้ายกับรอจังหวะการมาของผู้ใหญ่ทวนกระชากปืนออกมาทั้งสองคนพอได้จังหวะที่ผู้ใหญ่ทวนเดินมาใกล้แค่วาเดียวก็วาดปากกระบอกปืนเข้าที่หน้าอกแล้วก็เหนี่ยวไก ช่างเป็นช่วงจังหวะก่อนหน้านั้นเพียงเสี้ยววินาทีบึกผู้ใหญ่ลบ โอ้ยโอ้ย เสียงร้องขึ้นสองเสียงติดติดกันพร้อมกับเสียงปืนระเบิดขึ้นสองนัดซ้อนแต่ก่อนหน้านั้นมีเสียงคนโดนทุบดังขึ้นสองครั้งติดติดกัน พลึบไฟบริเวณประตูหลังบ้านของผู้ใหญ่ทวนสว่างขึ้นมองเห็นความเป็นไปในบริเวณนั้นได้แจ่มชัด อะไรกันเนี่ยหินหลุดปากตาเบิกถลนเนื้อตัวสั่นงักๆเมื่อเห็นพลตำรวจอุดรซึ่งรู้จักในนามดอนและพลตำรวจชันรู้จักในนามของชันนอนบิดตัวเร่าๆทั้งสองคนศีรษะอาบเลือดปืนกระเด็นหลุดมือทั้งสองคน ผู้ใหญ่ทวนพุ่งตัวหมอบอยู่ไม่ห่างปรากฏว่ามีคนแปลกหน้าหนุ่มแน่นถึง3คนซึ่งสองคนถือไม้หน้าสามอยู่และเป็นผู้ประเคนใส่ไทยทอยอุดรกับชันนั่นเองหินอย่าหนีนะไม่งั้นยิงไส้ทะลักอีกคนซึ่งไม่ได้ถือไม้หน้าสามกระชากจุด357ออกมาโอ้ยข้ากลัวแล้วเอ็งปล้นจี้อะไรกันเวลานี้ข้าไม่มีเงินหรอกหินโวยวายลั่นโดยอัตโนมัติ แกรก กลับถูกใส่กุญแจมือไพล่หลังทันทีและถูกกระชากลากตัวมารวมกับพลตำรวจทั้งสองซึ่งไม่ยอมสลบคงเป็นเพราะคนตีทั้งสองยั้งมือไว้หลายส่วนแต่พอโก้งโค้งลุกมาได้ก็ถูกใส่กุญแจมือติดกันทันที ชาวบ้านกรูกันออกมาดูเพราะเสียงปืนปลุกถึงสองนัดแล้วก็ไฟสว่างไสวขึ้นที่ประตูหลัง ผู้ใหญ่ทวนซึ่งยังไม่หายเจ็บจากการถูกยิงเมื่อ 4-5 วันก่อนจึงถูกมือไม้หน้าสามทั้งสองประคองให้ลุกขึ้น ผู้ใหญ่เกิดอะไรขึ้นบอกมาเร็ว ใครยิงใคร ชาวบ้านกรูกันเข้ามาถามพลวัน พลตำรวจตรีสงครามเข้าประชิดตัวผู้ใหญ่ทวนบอกเสียงรัวเร็ว ผู้ใหญ่สั่งให้ชาวบ้านถอยไปก่อนผมจะถ่ายรูปสองคนนี่กับปืนที่กระเด็น ครับท่านพวกเราถอยก่อนตำรวจจะถ่ายรูปเท่านั้นเองก็พังงะถอยกันอย่างรวดเร็ว จากนั้นร้อยตำรวจโทดนัยก็จัดการถ่ายรูปที่เกิดเหตุสดๆจะชนิดที่พลตำรวจอุดรและพลตำรวจชันงุนงงแล้วงุนงงอีกไหนจะมึนเพราะถูกตีไหนจะเรื่องราวกลับตลปัดในทันทีทันใด ไม่ผิดกำลังดูหนังที่เปลี่ยนฉากอย่างเร็วไว พลตำรวจอุดรและพลตำรวจชันค่อยๆได้สติเมื่อแสงไฟวับๆจากกล้องถ่ายรูปพี่ดอนนี่มันอะไรกัน ชันถามขึ้นด้วยส้มเสียงเหนื่อยๆเพราะสติยังไม่สมบูรณ์ 100% เราพลาดท่าอีกแล้วนะสิชาวบ้านมาช่วยไอ้ผู้ใหญ่ทวนแบบนี้เราติดกับเพราะไอ้หินเป็นตัวล่อใช่ไหม ข้าจะใช่วะแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพี่ไม่ต้องกลัวสวสชาตรีสวยโยธินเป็นเจ้านายพวกเรามีอะไรท่านต้องช่วยเราแน่ อุดรกระซิบบอก ขณะนั้นพลตำรวจพินิจเดินเข้ามาหาพลตำรวจจอมโหดทั้งสองแล้วก็ก้มลงเอ่ยขึ้นเบาๆไอ้ดอนมึงจำกูได้ไหมวะเฮ้ยไอ้นิดมึงอุดรดุดปากเสียงดังสติสตังครบถ้วนเต็มร้อยขึ้นมาทันทีแล้วก็จำเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนตำรวจได้ ใช่แล้วกูน่ะตีหัวมึงเองหายัดตีหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรออุดรด่าขโมงโฉงเฉงแต่ก็กลับเงียบกริบเมื่อพลตำรวจพินิจก้มลงว่าใส่หน้า มึงกำลังจะฆ่าผู้ใหญ่ทวนนี่ว่าข้าจะต้องช่วยชีวิตเขา มึงช่วยมันใช่โคตรพ่อมึงเหรอไม่ใช่หรอกกูเป็นตำรวจอาชีพมีหน้าที่จับกุมคุมขังผู้ก่ออาชญากรรมทั่วราชอาณาจักรแล้วก็ช่วยชีวิตคนทั่วราชอาณาจักรด้วยฉันรีบเอ่ยถามพี่เป็นตำรวจรุ่นเดียวกับพี่ดอนเหรอใช่แล้วพี่มายุ่งอะไรด้วยเล่าที่นี่ท้องที่ของพวกผมนะครับ บอกเมื่อกี้แล้วไงตำรวจเรามีอำนาจในการจับกุมผู้กระทำผิดทั่วราชอาณาจักรไทย อุดรกับฉันหันมาสบตากัน ถามจริงๆเหอะพี่อยู่ที่ไหนพลชันถามอีกบก.ภาค17หาแล้วนั่นขายที่ถ่ายรูปนะ ร้อยตำรวจโทดนัยอยู่หน่วยเฉพาะกิจแบบเดียวกับเรานี่แหละไอ้นิดคนนั้นล่ะน่าคุ้นๆว่าใครเหรอ หัวหน้าชุดเฉพาะกิจ พินิจบอกโดยไม่ใส่ใจนัก อุดรรีบถามเข้าเรื่องเจ้ายังไงกักพวกกูวะนี่นิดปล่อยกูเถอะเราพวกเดียวกันเสือไม่กินเนื้อเสือด้วยกันแมลงวันไม่ตอมแมลงวันด้วยกันอีกอย่างท้องที่เนี่ยมันของพวกกูมึงกับชุดเฉพาะกิจจะไม่มีวันรู้ดีไปกว่าพวกกูหรอกน่า เออจริงด้วยแล้วมึงฆ่าผู้ใหญ่ทวนทำไมล่ะ พลตำรวจพินิจย้อนถาม มึงไม่รู้อะไรกูจะบอกให้นะไอ้ผู้ใหญ่ทวนคนนี้ตั้งตัวเป็นแก๊งลักจักรยานยนต์แม่งเสือกลักรถของกูนี่แหละตอนนี้แจ้งความไว้แล้วกูก็ไอ้ฉันถึงได้มาดักเก็บมันไง อ๋อสีเหลืองมะนาวใช่ไหมตอนนี้อยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจเหรอเห็นไหมมันไม่ใช่คนดีอีกอย่างนะมันลักลอบนำต่างด้าวเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายบ่อยๆต่างด้าวที่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่จะมาแย่งแรงงานไทยเราทำซึ่งเป็นปัญหาอยู่เวลานี้ร้ายไปกว่านั้นมาบุกรุกบ้านเมืองเรากูเลยไม่เอาไว้ งั้นกูจะเรียนให้หัวหน้าเฉพาะกิจกูทราบบางทีท่านอาจจะปล่อยมึงก็ได้นะส่วนกูนะไม่มีอำนาจปล่อยมึงสองคนล็อกพลตำรวจอย่างเรามันขี้ข้าเขาไม่รู้จะกี่ชั้นต่อกี่ชั้นเข้าใจนะเพื่อนเข้าใจว่ารีบไปบอกหัวหน้ามึงแล้วบรรยายสรุปตามที่กูบอกให้ฟัง พลตำรวจพินิจรีบมาที่พลตำรวจตรีสงครามซึ่งกำลังพูดจาอยู่กับหินซึ่งนั่งสั่นงักงักเมื่อรู้ว่ามีตำรวจมาช่วยโดยผู้ใหญ่ทวนยืนร่วมการสนทนาอยู่ด้วย ผู้ใหญ่ข้าไม่รู้เรื่องจริงๆนะบอกให้ตำรวจปล่อยข้าเถอะข้าโดนจับลูกเมียจะเอาอะไรกิน หินโอดครวญทั้งน้ำตาทรุดนั่งลงกับพื้นตรงนั้น ผู้บังคับการหนุ่มรีบสวนขึ้น ไม่รู้เรื่องทำไมล่อผู้ใหญ่ทวนมาให้ตำรวจสองคนนั้นฆ่าล่ะหรือจะบอกว่าไม่ได้ฆ่าอีกข้าไม่รู้เรื่องจริงๆนะมันสองคนไม่ได้บอกข้าเลยว่าเป็นตำรวจมันบอกว่าเป็นพ่อค้าไม้รับซื้อไม้เถื่อนแปรรูปขนาดต่างๆตอนนั้นข้าเล่นไฮโลเสียพวกมันเอาเงินให้ข้าเล่นต่อจนตีคืนมาได้ 2,000 กว่าเมื่อคืนก่อนข้าเลยสนิทสนมกับพวกมันอย่างรวดเร็วไม่นึกว่าจะเป็นตำรวจจริงๆนะ มันอีกคนชื่อคมคืนนี้ไม่ได้มาด้วยท่าทางจะเป็นลูกพี่ไอ้สองคนนั่น ถ้าเห็นหน้าอีกจำได้ไหม พลตำรวจตรีสงครามถามได้สิทำไมจะไม่ได้เล่างั้นบอกมาตามความเป็นจริงนายจะพาผู้ใหญ่ทวนไปที่บ้านทำไม มันสองคนบอกว่ามีความแค้นตำรวจเพราะค้าไม้แล้วถูกจับก็เลยให้ข้าล่อพาผู้ใหญ่ทวนไปที่บ้านโดยบอกว่าถ้าพูดคุยกันที่บ้านผู้ใหญ่ทวนอาจเป็นเป้าสายตาตำรวจที่มาสอดแนมก็ได้ หินบอกเสียงสั่นเครือไม่หาย พูดเรื่องอะไร มือปราบสิบแผ่นดินซักอีกเห็นบอกว่าจะพาพวกมาช่วยผู้ใหญ่ทวนประท้วงตำรวจกับจะช่วยเงินลงขันค่าตำรวจที่ข้ามาไล่เมียผู้ใหญ่ทวนนั่นแหละ นายก็เลยเป็นนกต่อ ก็ข้าจะไปรู้เหรอว่ามันจะให้ข้าล่อผู้ใหญ่มาฆ่าอย่างเงี้ย ทวนถามขึ้นบ้าง เอ็งได้ค่าจ้างเท่าไหร่วะไอ้หิน500 บาทเงินยังอยู่ในกระเป๋าเสื้อนี่เลย เอาไงครับท่านผู้ใหญ่บ้านผู้เคราะห์ร้ายหันมาถามผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเบาๆก็คงต้องเอาตัวไปสอบสวนที่โรงพักก่อนผิดถูกยังไงหรือไม่มีเจตนาร่วมกับสองคนนั่นจริงๆก็จะปล่อยตัว งั้นจับขังเลยครับท่านโอ้ยผู้ใหญ่จะทำแบบนั้นไม่ได้นะข้าไม่รู้เรื่องราวอะไรจริงๆอีกอย่างข้าหาเช้ากินค่ำขืนไปอยู่ในคุกลูกเมียข้าอดตายแน่ หินโอดครวญ